สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องไป
วัวนิ่ม
ไปเดี๋ยวพี่ไปดูด้วย
ยังไม่เต็มครับโอ้โหยังไม่เต็ม
เราคอยจนกว่าจะเต็มไหมครับคุณเทน
ถ้าถ้าเต็มล่ะเอาไปใช้ไหน
ได้ยินว่าแถวนี้มีผีแม่ไม้นะครับ
ไปไปหาน้อง
มีแน่นอนครับแถวนี้ผีแม่ไม้ บ้านโดนบ้านหลังนึงโดนไปแล้ว
เดี๋ยวเรากลับมาเนี่ย พ่อไปเรียก เรียกจะไปไหมเหรอ
โอ้ยไฟย่ำไหนสิมาน่ะ
พี่ปี ชิชา
นี่พี่ไปมาแล้วนี่
ยักษ์ใหญ่ผู้ข่ายักษ์ยักษ์ใหญ่ผู้ข่ายักษ์ใหญ่ผู้ข่ายักษ์
อย่าไปส่องตากันเด้อ
พ่อดูไปเป็นยักษ์ใหญ่เมื่อกี้ ยักษ์ใหญ่ผู้ข่ายักษ์ยักษ์ใหญ่ผู้ข่ายักษ์ใหญ่ผู้ข่ายักษ์ใหญ่ผู้ข่ายักษ์
ท่านเอเทนมาแล้วครับ
ดูเปียตัวตัวขึ้นดูผู้ใหญ่
โอ้ยอย่ามาส่องตากันเด้อ
ข่ายักษ์
อย่ามาส่องตาอย่างนี้มันแสบตา
ผู้ใหญ่ข่า เป็นตัวมองเห็นผียกเลย
อย่าส่องตากันอย่าส่องตากัน
ที่ผู้รู้เลยว่าไฟเป็นไฟ
ถอยดิถอยดิ
ย่าผียกก็ใส่ตาที่ไม่ผู้รู้เลยว่าไฟเป็นไฟ
เอาพี่
ผู้ใดเนี่ย
พี่ฉายไฟใช้ไหม ไม่ไม่ไม่อยากใช้ไฟใช้ใช้ยายมันเลยเป็นอย่างนั้น
นี่ไงส่งให้ยายหน่อย
นี่คือยันกันผีนะครับ
พี่โยส่งให้ยายหน่อยส่งให้ยายหน่อยยายจะทาแป้ง
ยันกันผีครับแดงแดง นี่คือยันกันผีนะครับ สีแดงเนี่ย นี่คือคาถาป้องกันโลกแตกนี่ก็ไม่ใช่บ้านผมหรอกครับแค่แค่บ้านญาติ มันแค่บ้านญาตินะครับอย่าลืม เป็นเพียงแค่บ้านญาติ ได้ยินว่าแถวนี้มีผีแม่ไม้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่ามีบ้านหลังนึงโดนไปแล้ว
เดี๋ยวก็เสียวอ่ะพูดข้างเนี่ย
นี่ไม่เป็นไรครับผีแม่ไม้ก็เสื้อแดงครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวครับ แต่ก็ต้องกลัวอยู่นิดนะครับ
ขี้ต่ำก็ขี้ต่ำคนอยู่ข้างไหนก็บอก เพราะมันใจกะ
เราก็ต้องกลัวอยู่นิดครับ
ว่าเจ้าเห็นยังมันวะ การคนหนึ่งเดือนอยู่น่ะ
ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้กันเลยนะครับคุณเทน
ใช่ขอเพิ่มนะ
คุณกัสสวัสดีครับว่าไงครับคุณพร้อมจะเข้ารายการ
พวกกันมีไฟฉายเหมือนกัน สวัสดีครับ ในไฟฉายพี่เป็นยังไงอ่ะ โอ๊ยย่าไปอยู่สองสิตาเขาไฟเห็นไฟเป็นไฟเนาะเขากันเขากันมาบ่
เห็นไหม
เห็นได้ความมืด โทรศัพท์พี่โอก
อืม
เอ้ย
เราก็กำลังอัดคลิปมันๆกันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าได้ยินมาว่าแถวนี้มีผีใหม่ๆมันก็มีจริงนะครับแล้วตอนนี้กำลังถึงเข้าช่วง ไม่มีคนเลย ไม่มีคน เฮ้ยทำไมไม่มีรถผ่านเลยวะ
ลูกไปพาน้องไปอาบน้ำซะลูกไป
เหมือนกันละ
ไป
บ่มีรถผ่านเลยวะคืนนี้
มันมีไฟอยู่แต่อันเทียนอยู่ดอกไปพาน้องไปอาบ
เทียนใกล้ดับยังไง
ไปพาน้องไปอาบน้ำไป
ไม่ไม่เทียนใกล้ดับยัง
ไฟยังใกล้จะดับแล้วไปอาบให้มันเสร็จก่อน
ไม่เอาไปอาบน้ำพร้อมพ่อเด้อไป
มาลง
พ่อยากน้องอยู่นั่น
อาบน้ำพร้อมผู้ใหญ่
กัดกัดกัด กัด เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ไปอาบด้วย
อาบใคร
เดี๋ยวพี่พี่พี่เพื่อนอาบพี่จะใส่กางเกงอาบหรอกมานี่ก่อน
โอ้ยนี่หกไฟนี่อยู่ในห้องน้ำน่ะ
ผมมีเพื่อนอาบเนาะยายกลัว
ไปก็จะไปอาบน้ำอยู่ไปน่ะนะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ว่าพอพาน้อง
จะไม่อาบตอนนี้ดิ ไม่เอาไปอาบน้ำ
มานี่ก่อนมานี่
พี่จะอาบกับพี่ยก ก็จะถาม
เงียบ เงียบ ไปอาบน้ำ
อาบน้ำกับ